นี่ทุกคนรู้กันไหมวันนี้เป็นวันเกิดครบรอบ 110 ปีของคนสำคัญมากเลยนะคะที่ช่วยชีวิตคนไว้เยอะมากค่ะแต่ตัวเขาเองเนี่ยนะคะกลับจบชีวิตได้ไม่สวยเลยแค่เพราะว่าเขาเป็น LGBTQ+ นะคะสวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point of View ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปพิเศษของช่อง Point of View นะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้ในวันแรกที่ลงเลยเนี่ยจะเห็นว่าเอ๊ะปกติวันนี้ของสัปดาห์เนี่ยช่อง Point of View เราจะไม่มีคลิปลงใช่ไหมคะสาเหตุที่วิวเลื่อนลงคลิปมาลงวันนี้พอดีเนี่ยเพราะว่านี่คือวันเกิดครบรอบ 110 ปีของคนสำคัญคนหนึ่งนะคะนั่นก็คืออลัน ทูริงนั่นเองซึ่งเขาเป็นคนสำคัญมากๆในประวัติศาสตร์มีวีรกรรมอะไรยิ่งใหญ่มากมายค่ะอย่างไรก็ตามนะคะเนื่องจากเขาเป็น LGBTQ+ ค่ะเขาก็เลยถูกลบออกไปจากประวัติศาสตร์นะคะชื่อของเขาเนี่ยนะคะเพิ่งจะกลับมาเป็นที่รู้จักอีกครั้งหนึ่งเมื่อไม่นานมานี้เองค่ะแค่เพราะว่ามีคนไปทำหนังเกี่ยวกับเขานะคะดังนั้นเนื่องในโอกาสวันเกิดของเขาด้วยแล้วก็เดือนนี้เป็นเดือน Pride Month ด้วยวิวก็เลยขออนุญาตหยิบเอาเรื่องราวชีวิตของเขามาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและก็ได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะอลัน ทัวริงเนี่ยนะคะเกิดในวันที่ 23 มิถุนายน ปี 1912 ค่ะในวันนี้ก็คือวันเกิดครบรอบ 110 ปีของเขาพอดีนะคะอลัน ทัวริงเนี่ยนะคะเป็นนักคณิตศาสตร์ค่ะซึ่งประวัติการศึกษาของเขาเนี่ยนะคะไม่ธรรมดาเลยค่ะเพราะว่าเขาจบการศึกษาจากทั้งมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ในอังกฤษนะคะแล้วก็มหาวิทยาลัยพรินสตันในสหรัฐอเมริกาค่ะหลังจากเรียนจบแล้วก็ยังมาเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์อีกนะคะฟังดูก็เป็นเด็กเนิร์ดคนหนึ่งที่แบบเฮ้ยดูเก่งใช่ปะแต่ชีวิตของเขาเนี่ยต้องพลิกผันค่ะเพราะในช่วงเวลาที่เขาเติบโตขึ้นมานะคะในปี 1939 ถึง 1945 เนี่ยมันคือช่วงเวลาของสงครามโลกครั้งที่ 2 ค่ะซึ่งแน่นอนว่าพูดถึงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยนี่คือสงครามครั้งยิ่งใหญ่ที่แบบมีโอ้โหการปะทะกันตรงนั้นตรงนี้ของโลกเต็มไปหมดนะคะซึ่งวิวขอไม่เล่าลงรายละเอียดค่ะเพราะว่าเราเคยเล่าไปแล้วในคลิปสงครามโลกครั้งที่2อะเนาะอย่างไรก็ตามนะคะสิ่งที่ทุกคนต้องจำได้จากสงครามโลกครั้งที่2คือสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยแบ่งออกเป็น2ฝั่งถูกต้องไหมคะก็คือฝ่ายสัมพันธมิตรกับฝ่ายอักษะค่ะซึ่งฝ่ายอักษะเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยญี่ปุ่นเยอรมนีแล้วก็อิตาลีใช่ไหมคะประเด็นก็คือในการรบเนี่ยนะคะไม่ว่าจะยุคสมัยไหนก็ตามยุคสมัยโบราณแบบโอ้โหจีนรู้เขารู้เรารบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งหรือแม้กระทั่งในสมัยปัจจุบันเนี่ยการสื่อสารหรือว่าพวกข้อมูลความรู้อะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะที่เราควรจะให้ฝ่ายของเราเนี่ยรู้ข้อมูลให้ได้มากที่สุดนะคะแต่ก็ต้องไม่ให้ข้อมูลนี้หลุดไปที่ฝ่ายตรงข้ามค่ะเพราะว่าถ้าสมมติหลุดไปปุ๊บอ่ะเขาก็รู้แล้วว่าเราเตรียมกันว่าเดี๋ยวเราจะไปรบที่ไหนเราจะเคลื่อนกำลังพลอะไรยังไงเขาก็สามารถไปวางแผนมาโจมตีเราได้ถูกต้องไหมดังนั้นในสมัยนั้นนะคะปัญหาปวดหัวที่สุดของทั้งสองฝั่งก็คือเราจะส่งข้อมูลให้กับฝั่งตัวเองยังไงโดยที่ไม่ให้อีกฝั่งเนี่ยรับรู้ด้วยค่ะซึ่งสิ่งที่อีกฝั่งหนึ่งจะต้องทำแน่ๆนะคะก็คือต้องพยายามจะสืบข้อมูลเหล่านี้ให้ได้ค่ะก็จะต้องมีการดักฟังวิทยุนู่นนี่นั่นให้ได้นะคะอ่ะทีนี้เราก็พอรู้คร่าวๆเลยว่าเขาเป็นประมาณนี้กันนะคะส่วนกลุ่มคนที่เราจะต้องสนใจอี กลุ่มคนหนึ่งในวันนี้เนี่ยนะคะก็คือพรรคนาซีของฮิตเลอร์ค่ะที่อยู่ฝ่ายอักษะใช่ไหมคะคือพวกนี้มันอยู่ในเยอรมันถูกต้องไหมทีนี้เขาก็ต้องมีการส่งข้อมูลให้กับฝ่ายของเขาเองเหมือนกันค่ะก็ส่งไปตรงนั้นตรงนี้ตรงนู้นและฝ่ายตรงข้ามของฝั่งนาซีอย่างฝั่งสัมพันธมิตรเนี่ยก็มีหน้าที่จะต้องแอบดักฟังวิทยุนู่นนี่นั่นนะคะแล้วถามว่าดักฟังสำเร็จไหมมีประเทศหนึ่งดักฟังได้สำเร็จค่ะนั่นก็คือสหราชอาณาจักรหรือว่าอังกฤษนั่นเองนะคะอังกฤษเนี่ยสามารถดักฟังวิทยุของนาซีได้ค่ะแล้วก็ได้ข้อมูลชุดหนึ่งมานะคะว่าเฮ้ยนาซีเขาส่งข้อมูลชุดนี้ไปหาฝ่ายตัวเองแต่ประเด็นก็คือพออังกฤษดักฟังได้มาปุ๊บเฮ้ยฟังไม่ออกค่ะเพราะว่านาซีเนี่ยก็ไม่ได้โง่นะคะคือคนสมัยนั้นเขาไม่ได้โง่ค่ะเขารู้ว่าเฮ้ยฉันส่งข้อมูลไปเนี่ยเดี๋ยวมันก็ต้องมีคนมาแอบฟังมันต้องมีคนมาโจมตีนู่นนี่นั่นเขาก็เลยเลือกใช้วิธีส่งเป็นรหัสลับค่ะทุกคนโดยการเตรียมกับฝั่งตัวเองแล้วไงว่าเดี๋ยวฉันส่งเป็นแบบนี้นะแล้วเดี๋ยวแกไปถอดรหัสแบบนั้นถ้าสมมติว่าอีกฝั่งนึงได้ข้อมูลไปเขาไม่รู้วิธีถอดรหัสเขาก็ไม่รู้หรอกว่าข้อความที่เราส่งไปเนี่ยมันคืออะไรซึ่งรหัสลับที่เหล่าทหารนาซีใช้กันในสมัยนั้นนะคะจะเป็นรหัสลับที่เรียกว่ารหัสอินิกมาค่ะซึ่งรหัสอินิกมาเนี่ยนะคะมันซับซ้อนมากค่ะทุกคนซับซ้อนถึงขนาดที่ว่าพวกทหารอังกฤษเนี่ยนะคะที่ปกติเวลาที่เขาทำรหัสลับเนี่ยมันก็ต้องเหมือนกับเวลาที่เราแบบพูดภาษาลูอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีกฎของมันใช่ไหมที่คนที่พูดภาษาเดียวกันได้ก็จะต้องรู้ว่าเดี๋ยวเปลี่ยนอันนี้เป็นลอลิงนะเดี๋ยวเปลี่ยนสระเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นนะคะแต่รหัสอินิกมามันซับซ้อนไปกว่านั้นค่ะคือมันเปลี่ยนอะไรยับมั่วซั่วไปหมดเลยนะคะถึงขนาดที่ทหารอังกฤษไม่สามารถถอดข้อความนี้ออกมาได้เองค่ะคือเดาไม่ออกว่าเฮ้ยเขาไปใส่รหัสลับอะไรยังไงอะดังนั้นกองทัพอังกฤษในสมัยนั้นเนี่ยนะคะก็เลยจำเป็นจะต้องเรียกหาผู้เชี่ยวชาญหลายแขนงเลยค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นนักวิเคราะห์นักถอดรหัสหรือว่านักคณิตศาสตร์ด้วยนะคะซึ่งก็นำกลับมาสู่ตัวเอกอย่างอลัน ทูริงที่วิวเกริ่นเอาไว้นี่แหละค่ะทุกคนอลัน ทูริงนี่ก็เป็นหนึ่งในคนที่ถูกเรียกเข้ามาในหน่วยงาน GC&CS ด้วยนะคะก็คือ Government Code and Cipher School ค่ะเป็นหน่วยงานที่รัฐบาลอังกฤษเนี่ยตั้งขึ้นมาเพื่อตั้งใจเอาไว้ถอดรหัสลับในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 โดยเฉพาะเลยนะคะและหน้าที่หลักของเขาเนี่ยนะคะก็คือร่วมมือกับผู้เชี่ยวชาญจากสาขาต่างๆนี่แหละถอดรหัสลับอะไรก็ตามที่อังกฤษเนี่ยไปได้มานะคะออกมาให้ได้ค่ะและแน่นอนว่ารหัสลับ Enigma ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่อลัน ทัวริงจะต้องจัดการนะคะทีนี้ถามว่ารหัสลับ Enigma เนี่ยมันวุ่นวายขนาดไหนมันสับสนปวดหัวขนาดไหนถึงขั้นต้องใช้แบบผู้เชี่ยวชาญเยอะขนาดนี้มาถอดนะไม่เหมือนภาษาลูหรอฟังฟังไปเดี๋ยวก็แปลออกได้เองนะคะบอกเลยว่าวิธีการถอดรหัสลับ Enigma เนี่ยปวดหัวมากค่ะทุกคนเพราะแม้แต่คนที่เขียนเองเนี่ยก็ไม่สามารถแบบกางกฎแล้วก็เขียนเองได้นะคะมันถึงขั้นจะต้องมีเครื่องที่แบบเอาไว้เข้ารหัส Enigma โดยเฉพาะอ่ะซึ่งเครื่อง Enigma เนี่ยนะคะมันคือเครื่องพิมพ์ดีดค่ะแต่เวลาที่พิมพ์เข้าไปแล้วเนี่ยนะคะสิ่งที่พิมพ์ออกมาเนี่ยมันจะเป็นคนละตัวกับตัวที่เรากดลงไปค่ะทีเนี้ยพอเขาทำแบบนี้ปุ๊บมันก็จะกลายเป็นว่าพิมพ์อะไรออกมาปุ๊บมันกลายเป็นตัวอักษรโรมันซึ่งมันผสมกันอยู่รวมมั่วๆแล้วก็ดูเป็นแบบว่าเฮ้ยนี่มันคำอะไรกันแน่ฉันแปลไม่ออกอ่ะเช่นฝั่งนาซีเนี่ยนะคะต้องการจะสั่งโจมตีฝั่งตรงข้ามเนี่ยต้องการจะพิมพ์คำว่า attack ATTACK เนี่ยพอพิมพ์ผ่านเครื่อง Enigma เนี่ยนะคะมันจะกลายเป็นคำนี้แทนกับทุกคนซึ่งแบบเฮ้ยมันอ่านว่าอะไรอ่ะมันแบบ มันไม่เห็นเป็นคำพูดคำอะไรเลยอะคือตัวอักษรหนึ่งมันดันเปลี่ยนเป็นอีกตัวอักษรหนึ่งโดยอัตโนมัติเลยถูกต้องไหมคะ แต่ถ้าสมมติว่าจะแค่เปลี่ยนตัวอักษรแบบนี้แค่เรากางกดแล้วเอามือเขียนเขียนเขียนเอามันก็ควรจะได้ถูกต้องไหมแต่ประเด็นก็คือถ้าสังเกตที่คำว่า attack จะเห็นว่ามันมี t 2 ตัว แต่ t 2 ตัวเนี่ยมันแปลมาเป็นตัวอักษรคนละตัวกันค่ะ แปลว่าตัวอักษรเดียวกันเนี่ยไอ้เครื่อง Enigma เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องแปลงออกมาเป็นตัวอักษรเดียวกันนะ มันจะเป็นตัวที่ random ขึ้นมาอีกค่ะ ฟังแค่นี้ก็ปวดหัวแล้วก็ไม่รู้ว่าจะถอดรหัสนี้ออกมาได้ยังไงแล้วใช่ไหมทุกคน แต่มันยังปวดหัวกว่านั้นไปอีกค่ะ เพราะว่าไอ้เครื่อง Enigma เนี่ยมันจะเปลี่ยนวิธีการเข้ารหัสทุกวันนะคะ ดังนั้นถ้าสมมติว่าใครเรียนเรื่องความน่าจะเป็นมาเนี่ยบอกเลยว่าวิธีเข้ารหัสแบบ Enigma เนี่ยนะคะ ตัวอักษร 26 ตัวของภาษาอังกฤษเนี่ยมันสามารถสรุปหมุนวนความน่าจะเป็นกันได้คือ 150 ล้านล้านแบบค่ะ ดังนั้นต่อให้ฝั่งอังกฤษเนี่ยสามารถดักฟังได้หรือไปเก็บข้อความมาได้หรืออะไรก็ตามเนี่ยก็แทบจะไม่มีประโยชน์เลยนะคะ เพราะว่าถอดรหัสที่ฝั่งนาซีส่งไม่ออกไงแล้วนึกสภาพว่านอกจากจะปวดหัวกับวิธีการเข้ารหัสแล้วไอ้ข้อความที่เขาเอามาเข้ารหัสเนี่ยมันยังเป็นภาษาเยอรมันอีกค่ะ ซึ่งพวกนาซีเนี่ยนะคะไม่ได้เพิ่งจะใช้เครื่อง Enigma เนี่ยตอนสงครามโลกครั้งที่2นะแต่ว่าเขาเริ่มใช้มาตั้งแต่ช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่ 2 แล้วค่ะ แล้วพวกฝั่งอังกฤษอะไรก็ดักฟังมาได้สักพักหนึ่งแล้วแหละ แต่ก็ไม่ get นะว่าเฮ้ยมันส่งภาษาอะไรของมันกันเนี่ยอ่านไม่รู้เรื่องนะคะทำให้มีคนเนี่ยพยายามจะถอดรหัส Enigma เนี่ยมาตลอดเวลาค่ะ ตั้งแต่ช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่ 2 นะ และจริงๆแล้วนะคะ มันเคยมีนักถอดรหัสชาวโปแลนด์เนี่ยถอดรหัสนี้สำเร็จมาแล้ว 1 คนค่ะ โดยเขาเนี่ยผลิตเครื่องช่วยถอดรหัสนะคะ ขึ้นมาชื่อว่าบอมค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ อันนั้นมันเป็นเวอร์ชั่นก่อนอัปเดตทุกคน กว่าเขาจะคิดเครื่องถอดรหัสได้อะไรได้เนี่ยนะคะ ไอ้เครื่องเข้ารหัส Enigma เนี่ยมันก็พัฒนาไปถึงไหนต่อไหนแล้ว เพราะว่ามันเปลี่ยนทุกวันให้มันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไง ดังนั้นในปี 1938 เนี่ยนะคะ พออลัน ทูริงต้องเข้ามาอยู่ในหน่วยงานถอดรหัสลับของรัฐบาลเนี่ย โดยเข้ามาอยู่ในทีมที่ชื่อว่าฮัทเองเนี่ยนะคะอลัน ทูริงก็ปิ๊งเลยค่ะด้วยความฉลาดบอกว่าเฮ้ยพวกเธอต่อให้พวกเธอจะฉลาดแค่ไหนก็ตามเป็นนักภาษาศาสตร์มือหนึ่งเป็นนักถอดรหัสมือหนึ่งนู่นนี่นั่น แต่พวกเธอไม่มีวันถอดรหัส Enigma ด้วยสมองของตัวเองได้หรอก เพราะว่าสมองของมนุษย์เนี่ยมันจำลองวิธีการเข้ารหัส 150 ล้านล้านแบบไม่ได้ ดังนั้นเราจะต้องคิดเครื่องจักรอะไรสักอย่างขึ้นมา เพื่อให้มันมาคิดมาวิเคราะห์มาจำลองรูปแบบแทนมนุษย์ แล้วเราจะได้สามารถถอดรหัส Enigma ได้สำเร็จนะคะ คือเนื่องจากเครื่องนี้มาทำงานแทนสมองมนุษย์ ดังนั้นอลัน ทูริงก็เลยจะเรียกเครื่องนี้ว่าสมองกลค่ะ โดยหน้าที่ของสมองกลเนี่ยนะคะ ก็ไม่ได้ทำอะไรซับซ้อนมากเลยค่ะ เอามาคิดมาคำนวณแทนเหมือนกับมนุษย์คำนวณนั่นแหละ แต่ว่าเป็นเครื่องทุ่นแรงนะคะ แทนที่มนุษย์จะต้องมานั่งคำนวณเองทีละ 1 2 3 4 ก็ให้สมองกลเนี่ยคำนวณแทนไปเลยค่ะ และนี่คือสิ่งที่จะพัฒนากลายมาเป็นคอมพิวเตอร์ในอนาคตนะคะ ทีนี้วิธีที่อลัน ทูริงนำมาใช้นะคะ แล้วทำให้มันสามารถถอดรหัส Enigma ได้สำเร็จก็คือเขาว่าเอาเครื่องบอมเดิมที่มีคนคิดไปแล้วเนี่ยมานะคะ หลังจากนั้นก็เอามาพัฒนาให้มันแบบโอ้โหดียิ่งขึ้นเอามาอัปเกรดค่ะ โดยอลัน ทูริงเนี่ยนะคะเขาใช้วิธีจับจากคำที่มันน่าจะใช้บ่อยๆค่ะ คือเขาสังเกตว่าเฮ้ยเช้าเนี่ยนะมันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่ส่งมาซ้ำทุกวันทุกวันทุกวันเลย เช่นแน่นอนก็เหมือนวิทยุต่างๆค่ะ สมัยนั้นดินฟ้าอากาศมันก็เป็นเรื่องสำคัญกับการรบใช่ไหมดังนั้นพวกทหารนาซีเนี่ยนะคะเขาก็มีการส่งข้อความหากันค่ะว่าเฮ้ยพยากรณ์อากาศวันนี้เป็นยังไงนู่นนี่นั่นอลัน ทูริงก็ไปจับจากตรงนี้แล้วค่ะว่านี่ไงมีการใช้คำนี้อีกแล้วซ้ำๆๆๆอันนี้น่าจะแปลว่าแดดนะ อันนี้น่าจะแปลว่าลม แปลว่าฝน แปลว่าหนาว หลังจากนั้นเขาก็เอาคำพวกนี้นะคะ มาแยกค่าดูค่ะว่าเอ๊ะตัวนี้มันน่าจะแปลเป็นตัวนั้นนู่นนี่นั่นไปเรื่อยนะคะทำแบบนี้ซ้ำไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ลองเอาไปพัฒนาใช้กับคำนู้นคำนี้อันนี้คำว่าเรือรบคำนี้เรือดำน้ำนะคะ สุดท้ายเขาก็สามารถถอดรหัส Enigma ได้ค่ะทุกคน ซึ่งไอโครงการที่เขาใช้ถอดรหัส Enigma นู่นนี่นั่นเนี่ยนะคะ มันอยู่ภายใต้โครงการที่เรียกว่า Ultra ค่ะ เป็นโครงการแบบลับสุดยอดเลยนะคะ คือคนนอกกองทัพเนี่ยไม่มีใครรู้เลยว่ามีนะ ประเด็นก็คือความลับต่างๆ ที่ไอโครงการ Ultra แล้วก็อลันทัวริงถอดมาได้จากรหัสลับ Enigma เนี่ยนี่คือข้อมูลสำคัญนะคะ ที่อังกฤษเอามาใช้ค่ะ แล้วทำให้ฝ่ายสัมพันธมิตรเนี่ยสามารถชนะสงครามโลกครั้งที่ 2 ได้นะคะ คือบอกได้เลยว่าถ้าสมมติไม่มีโครงการ Ultra ไม่มีอลันทัวริงไม่มีการถอดรหัส Enigma เนี่ยโอ้โหสงครามโลกครั้งที่ 2 ยืดเยื้อไปกว่านี้นานเลยค่ะ แล้วก็ต้องมีคนตายอีกเพียบเลยนะคะ เรียกได้ว่าอลันทัวริงเนี่ยเป็นบุคคลสำคัญมากๆเลยใช่ไหมทุกคน อย่างไรก็ตามนะคะ โครงการ Ultra แล้วก็โครงการถอดรหัส Enigma ก็อย่างที่วิวเล่าให้ทุกคนฟังนั่นแหละ คือมันเป็นความลับสุดยอดของรัฐบาลค่ะ ดังนั้นหลังจากจบสงครามโลกครั้งที่ 2 มันก็ไม่ได้มีการประกาศออกมาว่าฮัลโหลมีโครงการนี้นะจ๊ะอลันทูริงอยู่ในโครงการนี้เก่งมากค่ะ ดังนั้นหลังจบสงครามเนี่ยนะคะ เขาแล้วก็ทีมของเขาเนี่ยก็โอเคได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์แหละก็คือ Order of the British Empire นะคะ ไปแบบเงียบๆไปแบบในนามอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้มีการจัดพิธีใหญ่โตอะไรค่ะ แล้วเรื่องของเขาเนี่ยก็เงียบๆไปนะคะ ไม่มีการป่าวประกาศอะไรใหญ่โตเหมือนกับวีรบุรุษสงครามด้านอื่นๆค่ะอลันทูริงนี่ก็กลับไปเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยที่เคมบริดจ์ต่อนะคะ แล้วก็ไปทำงานเงียบๆของตัวเองพัฒนาคอมพิวเตอร์ต่ออะไรของเขานะคะ ซึ่งผลงานวิจัยเรื่องเกี่ยวกับสมองกลหรือว่าคอมพิวเตอร์ของอลันทูริงเนี่ยนะก็เป็นรากฐานของการวิจัยคอมพิวเตอร์มาจนกระทั่งถึงปัจจุบันเลยค่ะ คือมันก็อาจจะมีส่วนต่างกับคอมพิวเตอร์ปัจจุบันนี้บางส่วนแหละยกตัวอย่างเช่น สมองกลหรือคอมพิวเตอร์ที่อลันทูริงคิดขึ้นมาตอนแรกเนี่ยมันเป็นแค่ทฤษฎีที่เขาศึกษาแล้วก็วิจัยอยู่ค่ะ โดยเขาได้สร้างสมองกลนี้ไว้แล้วก็เชื่อว่าเครื่องจักรเนี่ยมันมีสมองมีความคิดโต้ตอบกับคนได้จริง ๆ โดยคอมพิวเตอร์ที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องถอดรหัสตอนสงครามโลกครั้งที่ 2 หรือว่าเครื่อง Turing Machine เครื่องจักร Turing เนี่ยที่เขาคิดขึ้นมาในตอนหลังเนี่ยนะคะ ก็เป็นแค่เครื่องที่มีแผงวงจรแล้วก็มีเทปสายไฟเท่านั้นค่ะ ไม่เหมือนคอมพิวเตอร์ทุกวันนี้เท่าไหร่หรอก คือคงจะยกไปไหนมาไหนลำบาก ไม่เหมือนคอมที่เราพกพาสมัยนี้นะ อย่างไรก็ตามค่ะทฤษฎีของเขาเนี่ยก็ได้นำไปศึกษาวิจัยแล้วก็พัฒนาต่อภายหลังนะคะ โดยคนอื่นๆค่ะ จนกระทั่งกลายมาเป็นคอมพิวเตอร์ในปัจจุบันนี้นี่แหละ ดังนั้นหลายๆคนก็จะถือว่าอลัน ทัวริงเนี่ยคือผู้ที่ริเริ่มทำให้เกิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมานะคะ นอกจากนี้นะคะ ความคิดของเขาเนี่ยที่บอกว่าเฮ้ยเครื่องจักรมันมีสมองและสามารถตอบโต้กับคนได้เนี่ยนะ มันนำไปสู่การตั้งทฤษฎีที่เรียกว่า Turing Test นะคะ เป็นวิธีที่ใช้ test นะคะว่าเฮ้ยสมองกลหรือว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยมีความคิดเหมือนกับมนุษย์หรือเปล่านะคะ ซึ่งก็อาจจะเกี่ยวข้องกับข่าวที่เพิ่งจะออกไปไม่นานมานี้นะว่าเฮ้ยมันมีวิศวกรของ Google เนี่ยหลุดออกมาว่า AI เนี่ยมีการแบบตื่นรู้แล้วมีความคิดแบบมนุษย์แล้วนะคะ โดยเขาใช้วิธีให้คอมพิวเตอร์โต้ตอบกับคนคล้ายๆ กับการตอบด้วยแชทบอทค่ะ ผลปรากฏก็คือคอมพิวเตอร์นั้นนะมีวิธีการโต้ตอบได้อาจจะไม่เต็ม 100%นะแต่ก็สามารถเลียนแบบพฤติกรรมแล้วก็ความคิดของคนได้ค่ะ แดังนั้นแนวคิดที่มีคอมพิวเตอร์ที่สามารถแบบมีความรู้สึกนึกคิดได้ในปัจจุบันก็เหมือนแบบ AI อะไรอย่างเงี้ยหรือปัญญาประดิษฐ์เนี่ยก็มาจากแนวคิดของอลัน ทัวริงเช่นกันนะคะ ทั้ง Turing Test แล้วก็ Turing Machine เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นมรดกของวงการคอมพิวเตอร์ที่อลัน ทัวริงเนี่ยมอบให้กับโลกนี้ค่ะ ดังนั้นอลัน ทัวริงเนี่ยก็เลยได้นับว่าเป็นบิดาแห่งวิทยาการคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ ถ้าเป็นหนังฮอลลีวูดต้องจบตรงนี้แล้วใช่ป่ะแล้วก็เป็นเหมือนแบบอลัน ทัวริงตอนแก่มีเด็กมาถาม แล้วก็แบบว่าฉันจะเล่าชีวิตของฉันให้ฟังชีวิตที่ลับๆที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อนว่าวีรกรรมของฉันมีอะไรอ่ะฟังดูควรจะจบแบบนี้แล้วเป็น happy ending ใช่ป่ะแต่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นค่ะ เพราะว่าในปี 1952 เนี่ยอลัน ทูริงโดนจับค่ะทุกคน โดยข้อหาที่ทำให้เขาโดนจับเนี่ยคือมีพฤติกรรมอันเป็นอนาจารหรือว่า gross indecency นะคะ โดยพฤติกรรมที่ทำให้เขาโดนจับนี่นะคะ ก็คือการมีสัมพันธ์กับเด็กผู้ชายค่ะ คือเด็กหนุ่มคนนึงที่เขาเคยมีความสัมพันธ์ด้วยเนี่ยดันไปแจ้งตำรวจนะคะ ฟังดูสมัยปัจจุบันนี้ก็ถ้าไม่ได้มีการขืนใจกันมันก็ไม่น่าเป็นอะไรหรือเปล่า แต่สมัยนั้นน่ะพฤติกรรมการเป็นชายรักชายมันเป็นเรื่องใหญ่มากค่ะทุกคนและมันเป็นเรื่องผิดกฎหมายนะคะ นี่คือสาเหตุที่ทำให้คนต้องออกมาเรียกร้องแบบสิทธิ LGBTQ+ อะไรกัน แล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวที่สหรัฐอเมริกาแบบที่วิวเคยเล่าไปในคลิป Pride Month นั่นแหละทุกคน ทีเนี้ยถามว่าโทษที่อลัน ทัวริงจะต้องได้รับมันคืออะไรนะคะ สมัยนั้นเขามีทางเลือกทั้งหมด 2 ทางด้วยกันค่ะ ทางเลือกแรกนะคะก็คือติดคุกค่ะ เพราะว่าการมีความสัมพันธ์ชายชายเนี่ยเป็นความผิดนะคะ ส่วนทางเลือกที่ 2 ก็คือยอมรับว่าการมีความสัมพันธ์ชายชายเนี่ยเป็นการป่วย คุณต้องได้รับการบำบัดและรักษาด้วยการฉีดฮอร์โมนเอสโตรเจนซึ่งเป็นฮอร์โมนผู้หญิงเนี่ยนะคะ เข้าร่างค่ะเพื่อกดความต้องการเอาไว้นะคะ ซึ่งอลัน ทัวริงเนี่ยนะคะด้วยความที่เขาไม่อยากติดคุกค่ะ เขาก็เลยยอมรับการบำบัดนะคะ ด้วยการฉีดฮอร์โมนเอสโตรเจนไปค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ถึงเขาจะเลือกทางที่ 2 ในการฉีดฮอร์โมนเนี่ยแต่ไม่ได้แปลว่าประวัติอาชญากรรมของเขาถูกลบออกไปนะคะ เขาก็ยังมีประวัติอาชญากรรมติดตัวอยู่ค่ะ ทีนี้ประเด็นก็คือผลข้างเคียงจากฮอร์โมนเนี่ยนะคะ มันทำให้จิตใจของเขาอะย่ำแย่ คือวิวก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะว่าฮอร์โมนอย่างเดียว หรือว่ามันเป็นเพราะว่าสังคมไม่ยอมรับนู่นนี่นั่นด้วยนะคะ แต่สุดท้ายอะสิ่งนี้มันทำให้จิตใจของเขาย่ำแย่มากค่ะ แล้วก็ทำให้สุขภาพร่างกายเนี่ยอ่อนแอตามไปด้วยนะคะ จนกระทั่งในที่สุดในปี 1954 เนี่ยนะคะ แค่ 2 ปีหลังจากเหตุการณ์นั้นน่ะก็มีคนพบอลัน ทูริงเนี่ยเสียชีวิตค่ะ โดยมีการสันนิษฐานกันว่าอลัน ทูริงเนี่ยน่าจะฆ่าตัวตายนะคะ เพราะว่าสถานที่ตายของเขาอ่ะมีการพบแอปเปิลที่มีไซยาไนด์อยู่ตรงนั้นค่ะ แต่เคสนี้ความจริงไม่ได้มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นค่ะทุกคน เพราะมีคนคิดว่าเฮ้ยอลัน ทัวริงอาจจะโดนฆาตกรรมก็ได้นะ เพราะว่าคนใกล้ตัวเขาเนี่ยออกมาบอกว่าเฮ้ยอลัน ทัวริงไม่ได้เห็นมีเขียนจดหมายลาตรงจดหมายลาตายเลย ถ้าจะตายมันต้องมีแบบ dying message หรือว่าจดหมายลาตายสิ ที่สำคัญคนรอบตัวของเขาเนี่ยก็ออกมาบอกว่าอลัน ทูริงไม่ได้มีแรงจูงใจอะไรที่จะอยากฆ่าตัวตายวันนี้ตอนนี้เลยนะ ดังนั้นเป็นไปได้นะคะว่าอลัน ทูริงเนี่ยอาจจะโดนฆาตกรรม แล้วก็มีการจัดฉากว่าแบบเฮ้ยฆ่าตัวตายอะไรอย่างนี้ เพราะว่าถ้าพูดถึงตัวอลัน ทูริงเองเขาก็เป็นคนที่รู้ความลับของรัฐบาลเยอะมากรู้ความลับสงครามนู่นนี่นั่นนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าสาเหตุการตายของอลัน ทูริงจะคืออะไรก็ตามเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันเหมือนกันแล้วมันจะไม่เปลี่ยนแปลงเลยก็คือการตายของเขาเป็นการตายที่เงียบมากค่ะทุกคน คือเป็นการตายที่ไม่ได้รับการยกย่องให้สมกับเป็นคนที่เป็นแบบวีรบุรุษสงคราม สมกับเป็นคนอัจฉริยะ ซึ่งเป็นคนคิดอะไรที่เป็นเหมือนแบบต้นกำเนิดของคอมพิวเตอร์ทุกคนคิดดูสิว่าเราฟังประวัติความยิ่งใหญ่ของเขามาขนาดนี้จริงๆเขาต้องได้รับการยกย่องต้องอยู่ในหนังสือประวัติศาสตร์นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่เขาอะกลับตายไปเงียบๆแล้วชื่อของเขาก็เลือนหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์นะคะจนกระทั่งหลายสิบปีผ่านไปนะคะทุกคนเวลาผ่านไปนานมากชื่อของเขาถึงเริ่มมีคนขุดกลับขึ้นมาพูดอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันมีวีรบุรุษอีกคนนึงนะในสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่ช่วยถอดรหัสอินิกมาที่ทำให้ฝั่งสัมพันธมิตรเนี่ยสามารถชนะสงครามโลกครั้งที่ 2 ได้ที่ทำให้สงครามโลกครั้งที่ 2 ยุติลงอย่างรวดเร็วและทำให้คนเนี่ยรอดชีวิตเพิ่มขึ้นหลายต่อหลายคนนะคะมันก็เลยทำให้ชื่อของอลัน ทัวริงเนี่ยเริ่มกลับมาเป็นที่สนใจของสาธารณชนมากขึ้นค่ะและแล้วนะคะในที่สุดหลังจากมีกระแสเรียกร้องอะไรต่างๆในปี 2013 ควีนอลิซาเบธที่ 2 แห่งอังกฤษก็ได้ประกาศอภัยโทษให้กับอลัน ทูริงนะคะเป็นการล้างมลทินให้กับวีรบุรุษสงครามอย่างแท้จริงนะคะปัจจุบันนี้นะคะถ้าสมมติว่าใครมีโอกาสได้ไปเที่ยวที่สหราชอาณาจักรเนี่ยแล้วมีโอกาสได้ใช้เงินอังกฤษลองหยิบแบงค์50 ปอนด์ซึ่งเป็นแบงค์ใหญ่มากของอังกฤษขึ้นมาดูนะคะคนก็จะเห็นว่ามีรูปของอลัน ทูริงอยู่บนแบงค์50 ปอนด์ค่ะแสดงว่าที่อังกฤษเนี่ยนะคะในที่สุดเขาก็ยอมรับความสามารถของอลัน ทูริงแล้วก็ยอมรับว่าอลัน ทูริงเนี่ยมีคุณูปการกับอังกฤษจริงๆนะคะหลังจากที่อลัน ทูริงเนี่ยเป็นคนในประวัติศาสตร์ที่ถูกลืมมานานแสนนานค่ะทุกคนและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับอลัน ทูริงที่วิวเก็บเล่าให้ทุกคนฟังค่ะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะจริงๆแล้วมันก็ยังมีเกร็ดอย่าง2อย่างเกี่ยวกับอลัน ทัวริงนะที่อาจจะไม่ได้เล่าไปเมื่อกี้ก็คือถึงเราจะบอกว่าอลัน ทัวริงชอบผู้ชายแต่ว่าในช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยอลัน ทัวริงก็เคยมั่นเหมือนกันนะคะแล้วเขาก็มั่นกับผู้หญิงด้วยค่ะโดยผู้หญิงคนนั้นนะก็คือโจนคลาร์กซึ่งก็เป็นหนึ่งในทีมที่คอยถอดรหัสอินิกมากับอลัน ทัวริงแหละแต่ด้วยความที่สุดท้ายอลัน ทัวริงรู้ตัวนะคะว่าเฮ้ยฉันไม่ได้ชอบผู้หญิงดังนั้นสุดท้ายทั้งคู่ก็เลยถอนมั่นกันนะคะแล้วก็กลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันค่ะส่วนอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจเกี่ยวกับอลัน ทัวริงเนี่ยก็คือเรื่องเกี่ยวกับบริษัท Apple ค่ะทุกคนเรารู้ใช่ไหมบริษัท Apple เนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของ Apple ที่โดนกัดไป1คำค่ะบางคนเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันน่าจะมาจากการที่อีฟเนี่ยกัด Apple 1คำมันก็เลยเป็นแบบ Apple แห่งปัญญาอะไรอย่างนี้เป็นสัญลักษณ์ของ Apple นะแต่บางคนก็บอกว่าเป็นไปได้หรือเปล่าว่ามันอาจจะมาจากเรื่องอลัน ทัวริงด้วยเพราะว่าอลัน ทัวริงเนี่ยตอนตายก็มี Apple ที่กัด1คำอยู่แล้วก็มีไซยาไนด์ใช่ไหมดังนั้นมันก็มีความเป็นไปได้แหละว่ามันอาจจะแบบผสมผสมกันระหว่าง2แนวคิดนี้นะคะอันนี้ก็ต้องไปเช็คกับคนที่ออกแบบ Apple เองค่ะว่าเขาให้สัมภาษณ์ว่าแบบไหนนะคะแต่มันก็ฟังดูน่าสนใจดีไงที่เฮ้ยคนที่เป็นบิดาแห่งวิทยาการคอมพิวเตอร์ก็มีเรื่องราวที่เกี่ยวกับ Apple โดนกัดแล้วบริษัท Apple ซึ่งเป็นบริษัทแบบคอมพิวเตอร์จ๋าๆก็มีโลโก้เป็น Apple โดนกัดเหมือนกันค่ะเรื่องราวของอลัน ทัวริงก็น่าจะประมาณนี้ค่ะวันนี้วิวคิดว่าคลิปยาวมากแล้วนะคะดังนั้นลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ